เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire อีกแล้วเหรอ ชุดใหม่อะไรกันครับเนี่ย New Diamond Royal Beast Arm Clone เจ้าสาวอสูรร้ายกายพันธุ์ ก็เป็นชุดที่ต่อจากชุดผู้ชายคราวที่แล้วเลยนะฮะ เนี่ยมีเอฟเฟกต์ตรงแขน แขนโตข้างหนึ่งเหมือนตัวผู้ชายเลย ก็แปลว่าน่าจะใช้แขนบ่อยนะครับ เลยโตข้างเดียว ชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย สวยตรงทรงผมกับมีเอฟเฟกต์ตรงแขนนิดหน่อยเท่านั้นเอง แม้แต่ว่าชุดผู้หญิงนี่คือหุ่นดีมากเลยนะครับเนี่ย หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัย เห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคยเคยดวงตาของเธอช่างงามหยด มีเอฟเฟกต์ตรงดวงตาด้วยนะ เป็นตาแบบแดงๆนะครับ เธอมาทำให้ใจฉันเริ่มเกลือเกลือเกลือ ไอตูนี้มันรอผม100ใบแน่นอนนี่นอนนี่นอน ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่ามันจะเกลือขนาดไหน วันนี้เตรียมตั๋วมา 514 ใบมาครับ ปั๊บ1ปั๊บ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เฮ้ย 12 12 รอบครับผม แม่มันช่างสมุยสมุยจริงๆนะชุดนี้ โอ้โห 12 รอบนี่เลขลัคกี้ตันเลยบ่ครับเนี่ย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 500 กว่าใบเหลืออยู่ 394 120 ใบเต็มๆนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เกลือจัดจัดรสเกลือความหน้าบ้าน หุ่นเธอมันโคตรสมุยสมุยชุดนี้ผมว่าความสวยมันอยู่ตรงทรงผมนี่แหละคุณผู้ชม มันเป็นทรงผมโทนแดงที่ไม่ค่อยมีใน Free Fire นะครับ ทรงผมที่แบบเรียบแป้มาเลย ส่วนเอฟเฟกต์ตรงแขนก็งั้นๆแหละ เวลาเล่นจริงก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับ เสื้อนี่น่าจะไม่ได้เอามาใส่ซ้ำแน่นอน เป็นเสื้อที่ซ่อนเกราะอย่างเดียวไม่ได้ซ่อนกระเป๋านะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาชุดใหม่ไปลงเล่นในโหมด 4v4 จัดอันดับนะครับ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่จัดอันดับธรรมดานะฮะ มันคือจัดอันดับแรงแดงระดับ100 ดาวครับ เห็นน้องๆหลายคนชอบบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่เล่นแรงเลยทำไมพี่เล่นแต่โหมดทั่วไป พี่ไม่ใจไม่เฟี้ยวเลย ผมจะเลิกติดตามได้เลยฮะในเมื่อน้องๆชอบบอกว่าพี่ไม่เล่นแรงเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้นะ เล่นให้เด็กมันดู <laughs> หุ่นเธอมันโคตรสมัยสมัยเห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคยเคย วันนี้มากับใครครับเนี่ย RK น้อนหมวย DG Diamond แล้วก็ BD Bank แต่ละคนที่เขาจะมีชื่ออักษรนำหน้าหมดเลยนะ ส่วนของผมนี่อะไรครับ PPZ 321 คือไม่เข้าพวกเลยอะ ผมเห็นแล้วข้างหน้าคนหนึ่ง เราต้องรอ อุ้ย โทษโทษ ลืมปิดโปร M500 ดีดหัวแตก โทษนะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจสัพเพสัปตาสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ผมจะโดนแบนไหมครับเนี่ยอุ๊ยมาข้างหลังตัวหนึ่ง อุ้ย โทษโทษ ลืมปิดโปรอีกแล้วปืนก๊อกดีดหัวแตก ใส่เสื้อเอซุสซะด้วยนะเราอ่ะ ของแลเลยนะเนี่ย แลดูจะเต็มเซิร์ฟ ใส่กันเกลื่อนเลยเดี๋ยวนี้ ส่วนผมไม่ใส่นะใส่แล้วคัน พี่มาช่วยแล้วน้อง DG Diamond ชนะไปด้วยคะแนน 1-0 ฮะส่วนรอบที่2นี่มาเจอกันที่สภาสถานที่ยอดฮิตนะเวลานี้ รอบนี้เดี๋ยวเล่นเป็นปืนทอมสันนะครับโหแล้วดู DG Diamond ทีมผม เตรียมบวกเต็มที่นะเนี่ยสงสัยเมื่อกี้แค้น วิ่งก่อนเลยนี่เขายังไม่ปล่อยตัวนี่วิ่งตั้งแต่อยู่ที่จุดสตาร์ทเลยนะเนี่ย ไม่ต้องรีบน้องเดี๋ยวพี่แบกเอง ไปครับวิ่งตาม BD Bank ไป แม่สาวผมแดง ผมแดงแดงจะไว้ใจได้กาปร ปร เอซุดเหรอเราอ่ะ เอซุดเหรอเราอ่ะ คันไหมใส่แล้วคันไหม ของแรเลยนะเนี่ย เหลือ2ล้มไป1เหลือ2โถมเลยเพื่อน เจ็บครับเจ็บครับโถมไปเลยครับ โถมไปเลยครับ ซ้อนเลยซ้อนเลยซ้อนเลยมันเจ็บแล้ว ซ้อนเลยครับเพื่อนหัวแตก
Okay.
2-0 แบบชิวๆอ่ะนี่100 ดาวเหรอครับเนี่ย จริงๆแรงแดงมันก็มีทั้งตึงแล้วก็ไม่ตึงนะคือถ้าเกมไหนไม่ตึงมันก็จะเล่นสบายถ้าเกมตึงนี่วิ่งออกไปปุ๊บนี่หัวแตก หัวเขาเหรออ๋อเปล่าหัวผมนี่แหละ <laughs> นี่แล้วดูเอฟเฟกต์ตรงแขนมันมองไม่เห็นแบบที่ผมบอกไว้จริงๆด้วยนะครับคือมันกลืนไปกับ ตัวละครเลยอะ แขนน่าจะใหญ่กว่านี้นะแขนเล็กไปหน่อย เอาล่ะเกมที่3ครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าได้เปรียบฝุดๆทีมผมนี่ดีดมากเฮ้ย สวยครับ ล้มหนึ่งครับ หลังเข้าครับ ล้ม2สวยครับ ตัวไหนล้มไม่รู้ผมรอดักก่อนกลัวเขาอ้อมหลังมาก หุ่นเธอมันช่างสมัยสมัยเห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปบรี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 หัวแตก ปังปังปัง ตัวเดียวครับเพื่อนตัวสุดท้ายใครดีใครได้นะ เอซุสเหรอหัวแตก ของแลนะเราอ่ะ ช่วงนี้เจอทุกเกมจริงๆนะเสื้อเอซุสกำลังเป็นกระแสเลยแล้วก็ผมแจกอยู่ด้วยนะครับเสื้อเอซุสในเกมผมแจก10ตัวนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็เข้าไปร่วมสนุกได้ที่คลิปที่แล้วนะครับแค่เขียนคอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้เสื้อเอซุสไปเขียนคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะไม่ใช่คลิปนี้นะบางคนมาเขียนคลิปนี้ไปเขียนในเพจอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้นะครับต้องไปเขียนในคลิปที่แล้วคลิปเสื้อเอซุสที่ลงไปเมื่อวานน่ะไปคอมเมนต์เลยว่าอยากได้เสื้อเอซุสเพราะอะไรนะครับก็ผมใบ้ๆให้ว่าควรจะคอมเมนต์ให้แตกต่างให้แปลกกว่าคนอื่นนะครับ อย่างเช่นประเภทที่คอมเมนต์ว่าพี่ให้ผมเถอะบ้านผมจนอะไรแบบนี้คือบอกตรงๆว่าไม่ได้แน่นอนนะครับคือมันดูธรรมดาไปอ่ะคือความจนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคือพี่ก็จนนะไม่ได้รวย แต่เราก็ต้องเม้นให้มันโดดเด่นให้มันแปลกนะครับเนื่องจากว่าคอมเมนต์ตอนนี้เยอะมาก 20,000 กว่าเม้นต์ถ้าเกิดว่าเราคอมเมนต์ให้มันแปลกให้มันเด่นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของรางวัลนะ คอมเมนต์ 20,000 กว่าเม้นต์แล้วผมแจกแค่10ตัว ก็ต้องมีคนผิดหวังเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง
Okay.
ว่าแต่เกมนี้ทำไมเขาเล่นเชิงกันจังเลยครับเนี่ยเขาไม่บุกมาเลยนะ เอาน้อยหน่าไปสักลูกไป ไม่โดนด้วย ผมรู้สึกว่ามันจะเกร็งๆนะครับเนี่ย เอาไปอีกลูกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ใช่แล้วผมว่าเขาก็รออยู่นะเขารอโถมอยู่นะเนี่ย เฮ้ย หลังเข้าครับเพื่อนซ้ายเข้า สวยแล้วไง อุ๊ย สวยแล้ว โอ้โห ว่าแล้วเห็นเงียบๆเห็นเงียบๆกระสุนเพียบนะครับ คือแรงสูงประมาทไม่ได้เลยนะประมาทที่โดนเขาสวนยับเลยนะครับ ที่ผมเป็นห่วงที่สุดในแรงเนี่ยคือบางทีเรานำ 3-0 อย่างเงี้ยแล้วโดนเขาพลิกกลับมาชนะ 4-3 อ่ะเจอบ่อยมาก คือถ้าเรานำแล้วได้เปรียบเนี่ยต้องรีบปิดเกมนะครับ ประมาทไม่ได้ ประมาทนี่แพ้เลยแล้วได้ไปทำท่าปาดคอเขาอีก DG Diamond โหดแท้ เล่นให้โหดๆเหมือนท่าปาดคอหน่อยดิไหนโชว์หน่อยดิ แบกทีมหน่อยเพื่อนเบอร์3อุ้ย หัวแตก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย สวยละสวยระเบิดก็มา โอ้ยอีกแล้ว โอ้ย ย่อยยับกันเลยทีเดียว นี่แหละที่ผมเป็นห่วงที่สุด เอาล่ะเอาจริงละ ไม่ได้ละตั้งใจเล่นหน่อยเพื่อนอีกแต้มเดียว ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับอย่าคิดว่าเรานำ 3-0 แล้วจะชนะนะเขาสวนกลับมาเป็น 4-3 ง่ายๆเลย มาทอมสันเกราะ3ไอวอล แค่นี้พอละ วันนี้อยากเล่นทอมสัน ไปครับเพื่อนลุยแต้มสุดท้ายแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ในเนี้ยเขาน่าจะชงกาแฟกันอยู่ในเนี้ยแหละ ข้างบนเหรอ ไหนอะหุ้ยหลัง หัวแตก ข้างบนเพื่อนข้างบน เข้าหัวเข้าหัวเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักขึ้นบนไปแล้วโอ้โหน้อนหมวย น้อนหมวยไม่ช่วยยิงเลยมัวเก็บของ หลังไอวอ ลงไปแล้ว โถมเลยเพื่อนโถมเลยโถมเลยโถมเลยเพื่อนล้มอีกหนึ่งเหลือตัวเดียว เดี๋ยว ตัวเดียวครับข้างบนครับ ดีๆนะดีๆนะไม่ใช่เขาเก็บ3นะ ข้างบนตัวสุดท้ายครับเพื่อน ไปตามมา หลังถังหลังถัง ตามมาครับเพื่อน วู้ โอ้โหนึกว่าจะโดนสวนซะแล้ว4-2ฮะคุณผู้ชม แรงแดง 4v4 ไม่ใช่แดงธรรมดานะแดง100ดาวนะครับ เอ้า16ดาวเหรอ เอ้านึกว่า100ดาว โอ้เอ้ยจำผิดคุณผู้ชมโทษ16ดาวคิดว่า100ดาว
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so